สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ จากช่องผ้าทอสุโขทัย เรานำเสนอซิ่น ชนิดต่างๆของจังหวัดสุโขทัยนะคะ อาจจะมีเพื่อนบ้านมาสมทบบ้างนะคะ เป็น งานยกดอก งานจกขนเม่น งานถูกงานแพงก็ขึ้นอยู่กับลวดลายระยะเวลาแล้วก็ค่าแรงนะคะ ชิ้นงานที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นซิ่นเกี๊ยะด้านหลังนี่นะคะ ซิ่นเกี๊ยะแล้วก็ซิ่นตีนจก ซิ่นหมักโคนของเรานะคะ มีชื่อมากเลยในจังหวัดสุโขทัย วันนี้เรามานำเสนอซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะสุโขทัย ทำไมต้องเรียกซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะก็คือการ ใช้ปลายขนเม่นจกเส้นฝ้ายขึ้นลงนะคะ จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนให้เป็นลวดลายนะคะ เรามาชมกันในผืนแรกนะคะ ซิ่นเกี๊ยะเนี่ยเป็นที่นิยมของสาวๆในจังหวัดสุโขทัย เราจะสังเกตได้ว่าเวลามีงานมงคลต่างๆ สาวๆในจังหวัดสุโขทัยไม่ว่าสาวแก่แม่ไม้ก็จะนุ่งซิ่นเกี๊ยะนะคะ วันนี้เรานำเสนอซิ่นเกี๊ยะฝ้ายนะคะ เรามีซิ่นเกี๊ยะไหมอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลังเลยที่เป็นริ้วๆนะคะ อันนี้จะเป็นซิ่นเกี๊ยะฝ้ายยืนฝ้ายจกฝ้าย ที่สำคัญคืองานฝีมือตรงที่เป็นงานพวกนี้เป็นงานล้วงเส้นฝ้ายจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนเพื่อให้เป็นลวดลายต่างๆ มีชื่อเรียกนะครับ เป็นมงคลนะคะ อย่างตรงนี้เขาเรียกว่านกคาบ นกคาบก็เขาเรียกว่า นกคาบ มีนกสองตัวคาบน้ำร่วมต้นสร้างความสามัคคีนะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าลายดอกหมี่นะคะ ก็มันจะมีชื่อเรียกต่างๆ ที่เป็นชื่อเรียกของเขานะคะ วันนี้เรานำเสนอเป็นซิ่นเกี๊ยะสีแดง ลาย 12 หน่วยตัดนะคะ ลาย 12 ขอ หรือ 12 หน่วยตัด งานที่เป็นขนเม่นเนี่ย งานที่ใช้ขนเม่นทำ เขาจะมีความโดดเด่น ในลวดลาย มีเส้นนูนคมชัด แล้วก็เล่นได้หลากหลายสีนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วงานขนเม่นเนี่ย เราอย่างงานซิ่นเกี๊ยะปกติเราจะมีความโดดเด่นตรงเชิงนะคะ แต่งานซิ่นเกี๊ยะเราจะหมดเลย เราจะใช้ปลายขนเม่นล้วงลายต่างๆทั้งหมดเลยนะคะ เป็นฝ้าย แล้วก็สุดท้ายเราก็จะมีงานเดินเส้นเป็นลายไข่มดแบบนี้ เอกลักษณ์ของบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นงานที่โดดเด่น เป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ก็ของเรามีชื่อมากอย่างจังหวัดต่างๆ ที่เขามีชื่อกันอย่างที่ซิ่นตีนจกแม่แจ่มเขาก็มีความโดดเด่นของในท้องถิ่นเขาของจังหวัดเราก็จะมีซิ่นเกี๊ยะเป็นงานชูโรงเป็นอะไรที่ บ่งบอกความเป็นสุโขทัยนะคะ ซิ่นเกี๊ยะก็จะใช้ระยะเวลาในการทำหนึ่งผืนเนี่ยใช้เวลาทำ นานนับเดือนนะคะ อาจจะเดือนครึ่งหรือ2เดือนแล้วแต่ ช่างทอคนนั้นนะคะ เราจะเริ่มทำตีนจกก่อนนะคะ เราจะเริ่มทำตีนจกก่อนแบบนี้ก่อนนะคะ แบบนี้ก่อนแล้วเราจะมาทำตัวซิ่นทีหลังนะคะ มาทำตัวซิ่นทีหลัง แล้วเอามาต่อกับหัวซิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นในการทำ ก็จะยุ่งยากหน่อยใช้ระยะเวลาการทำ นานหน่อยนะคะ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,000 บาท สำหรับผืนนี้นะคะ 7,000 บาท ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะคะ นี่เป็นงานศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นของจังหวัดสุโขทัย คือซิ่นเกี๊ยะลายโบราณ คืองานทำตีนจกเส้นฝ้ายทั้งผืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,000 บาท ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้เรามา เอามารีวิวกันแค่4ผืน 4 สีนะคะ เมื่อกี้สีแดงไปแล้ว อันนี้จะเป็นสีอิฐนะคะ สีส้มอิฐ สีอิฐเลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายเดียวกันนะคะ ลาย 12 หน่วยตัด ที่เห็นอย่างนี้นะคะ สีส้มอิฐนะคะ สีอิฐเลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นงานฝ้ายทั้งหมด ในคลิปนี้เราจะมีแค่4ผืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ กว่าจะได้มาก็กินระยะเวลาเป็นเดือนๆสำหรับงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง เพราะว่ามันเป็นงานที่ล้วงลายทำลวดลายต่างๆนี้ โดยใช้ปลายขนเม่นล้วงเส้นฝ้ายขึ้นลงขึ้นลง จนได้เป็นรูปร่างแบบนี้ แล้วก็จะมีงานด้นเอวซิ่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ซิ่นเกี๊ยะลายโบราณของบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยแล้วนะคะ อันนี้เป็นผืนที่2 ราคาอยู่ที่ 7,000 บาทค่ะ ต่อมา จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์ก็ลาย 12 หน่วยตัดเหมือน เมื่อกี้นะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วก็แต่งลวดลายด้วย สีทองนะคะ สีต่างๆ ซิ่นเกี๊ยะนี่ต่อให้เป็นสีอะไรก็ช่าง แต่เขาจะเล่นลวดลายที่เป็นสีสัน ซึ่งหาเสื้อที่เข้าคู่ได้ง่ายมากนะคะ นี่เลยเป็นลวดลายสีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็จะมีงานด้นหัวซิ่น เป็นเอกลักษณ์ของ หาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของเรา สีเขียวมิ้นท์นะคะ เขียวมิ้นท์สวยๆ มาผืนสุดท้ายนะคะ เป็นสีออกแดงมะเหมี่ยวแดงเลยนะคะ แต่เราเหมือนกับว่าสีแดงแล้วเราทอครีม ก็จะได้เป็นครีมแบบนี้ ก็จะได้เป็นแดงแบบ อุ่นๆ แดงนวลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเล่นลวดลายเหมือนผืนก่อนๆ เป็นซิ่นเกี๊ยะ ตรงนี้ก็จะเรียกโงะนะคะ ไม่ใช่ดอกหมี่นะคะ เขาเรียกโงะ คือเป็นชื่อเรียกของลวดลายของเขานะคะ ซิ่นเกี๊ยะ เป็นงาน ฝีมือ งานที่ต้องใช้แรงงานคนแล้วก็ ความชำนาญของคน ความปราณีตของช่างทอนะคะ ลวดลายนี้จะเรียกว่าลายน้ำอ่างนะคะ จะมีนก2ตัวคาบน้ำร่วมต้นอยู่ในกรอบนี่นะคะ เขาเรียกว่าลายน้ำอ่างนะคะ สีเขาจะออกนวลนวลนะคะ เป็นสีแดงนวลนวล นะคะ เป็นยืนสีแดง นี่เลยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม เดี๋ยวเรามีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ ราคาก็ 7,000 บาทเหมือนกันทุกผืนนะคะ เพราะใช้ระยะเวลาใกล้เคียงกันนะคะ เดือนกว่าๆก็ถึงจะได้นะคะ ก็เราไม่ค่อยได้นำมารีวิวกัน ด้านหลังนี่ก็จะเป็นงานเส้นไหมนะคะทำเหมือนกัน แต่เราใช้เส้นไหมล้วงเอานะคะ ล้วงลายเอา ก็จะได้ประมาณนั้น ราคานั้นก็จะอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ เป็นที่นิยมของคนในท้องถิ่นค่ะ ถ้าอยากได้ซิ่นจังหวัดสุโขทัยต้องแบบนี้เลยนะคะ ครอบครองกันไปเลย แต่ว่า เป็นจังหวะและโอกาสของลูกค้าที่จะได้ เพราะว่าเราใช้เวลาในการทำนานมากนะคะ คนในท้องถิ่นบางที ต้องไปจองกันหน้ากี่เลยว่าฉันจองแบบนี้แบบนี้นะคะ อะไรเงี้ย ก็มีมา4ผืนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าอยากได้ซิ่นสุโขทัยแบบไหนลองทักมา หรือจะเข้าไปชมใน Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอ หรืออยากได้ซิ่นประเภทงานฝีมือก็เข้าไปในเพจ ซิ่นตีนจกสุโขทัย เราก็จะเจอแต่งานพวกนี้เลยนะคะ ไม่มีอย่างอื่นปนเลย ถ้าอยากได้ซิ่นที่เป็นงานฝีมือวัฒนธรรมท้องถิ่น ก็ไปเป็น เพจซิ่นตีนจกสุโขทัยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็พบกันในคลิปต่อๆไปเราจะมานำเสนอแบบนี้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ